ข่าวดึกทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นข่าวอีกแล้วนะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านสื่อดังอย่างคนลูกทุ่ง ได้มีการตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยืนหนึ่งทุกโพลนะครับเรียกได้ว่ากระแสมาแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เข้าวงการมา 2 ปีกว่าๆกระแสน้องแรงแบบไม่แผ่วเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านข่าวของคนลูกทุ่งได้มีการลงข่าว แล้วก็พูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ท็อปสราวุธกันนะครับ
อีกหนึ่งในศิลปินที่ยืนหนึ่งในทุกโพลจริงๆครับล่าสุดนี้ทางเพจดังอย่างหมอลำสตอรี่นะครับได้ทำโพลเกี่ยวกับเรื่องของในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้อยากจะปะแป้งศิลปินหมอลำคนไหนมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งยืนหนึ่งยังคงเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอันดับ 2ตามมาด้วยแอนอรดีและอันดับ3ตามมาด้วยบอยสิริชัยนะครับนี่คือผลโหวตจากเมื่อวันที่
นี่
9 เมษายนที่ผ่านมายังไม่จบสิ้นนะครับเดี๋ยวต้องรอต่อไปแต่มีโอกาสที่จะยืนหนึ่งแน่ๆนะครับส่วนในเรื่องราวของการโหวต Popular Vote นะครับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาลูกทุ่งหมอลำในปีนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังมีคะแนนโหวตสูงสุดอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่ายังไม่ปิดโหวตก็ตามแต่ว่าเทรนด์เนี่ยของการมาแรงเนี่ยครับก็ถือได้ว่ามาแรงจริงๆนะครับในขณะที่คู่แข่งก็มีทั้งน้องไรอันนะครับแล้วก็รวมทั้งนุกธนดลน้องคอปเตอร์วงศิลป์นะครับแล้วก็รวมทั้งยูริจากโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับแต่นี่คือคะแนนที่ไล่ เรียงกันลงมาแต่ว่ายืนหนึ่งวันนี้ตรงนี้ทั้งสองโพลสองสำนักยังตกเป็นที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
นี่คือข้อความครับที่คนลูกทุ่งได้มีการลงข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งครับทุกคนกระแสแรงไม่แผ่วจริงๆครับแม้ว่าน้องเข้าวงการมาตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆครับทุกคนหลายคนเนี่ยครับทุกคนที่เข้าไปตั้งคอรหาต่างๆนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ปีเดียวเท่านั้นแหละกระแสนะครับลดลงอย่างแน่นอนครับทุกคนหลายคนก็ตั้งคอรหาแบบนี้นะครับด้วยคุณภาพต่างๆครับทุกคนหนึ่งเลยนะฮะที่พวกเราพูดถึงกันตลอดเวลานั่นก็คือการพัฒนาการของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเลยนะครับและที่สำคัญเลยคืออย่างเมื่อวันก่อนนี้ทางด้านอาจารย์บิ๊กภูมิดินทร์ครับที่ได้ออกมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนว่าทำไมกระแสของน้องยังไปต่อได้เรื่อยๆ แล้วก็อย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับแกะเพลงใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับเมื่อวันไหนที่น้องไปขึ้นเวทีต่างๆครับเราจะเห็นได้เสมอว่าการแสดงของเด็กผู้หญิงคนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่เคยแผ่วแล้วก็ไม่เคยสร้างความจำเจ ให้กับคนด้านหน้าเวทีเลยนะครับสำคัญเลยก็คือไม่ว่าจะเปิดโหวตไหนๆหรือว่าไม่ว่าจะทำโพลไหนๆขึ้นมาครับก็จะมีหนึ่งในรายชื่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เข้าไปชวดชิงครับทุกคนเรียกได้ว่ารางวัลต่างๆนะครับน่าจะเต็มบ้านหรือว่าล้นบ้านกันแล้วสำหรับตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับยินดีกับน้องด้วยกับทุกๆความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนๆไม่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่กับทุกคนก็เป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับทุกๆคนนั่นเองครับแต่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่กันแบบเรียลไทม์จริงๆและอยู่กันในทุกๆแพลตฟอร์มจริงๆนะครับแฟนคลับอุ๋งอิ๋งต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนคนสูงอายุก็เยอะเด็กๆก็เยอะครับทุกคนแต่รู้ไหมครับว่าถึงแม้ว่าแฟนคลับ FC จะอยู่ในกลุ่มอายุต่างๆเนี่ยแต่ก็อยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มจริงๆวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแอปดำหรือว่าแอปต่อๆใช่ไหมครับ Facebook ก็จะเป็นวัยกลางๆคนหน่อยนะฮะทุกคน YouTube เองก็จะอยู่ในทุกๆเพศทุกๆวัยจริงๆที่เข้ามารับชมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกคนแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ทุกหย่อมย่าอยู่ทุกทั่วทุกมุมโลกจริงๆครับต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มิวข่าวกระแสต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยในทุกๆโพลที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีชื่อเข้าชิงและมีชื่อติดเข้าไปชิงรางวัลนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีโพลไหนหรือว่ามีการเปิดโหวตอะไรทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันด้วยกันแล้วกันนะครับและตอนนี้อย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้อง จะมาขายตั๋วด้านหน้าเวทีทุกวันนะทุกคนเราจะเห็นแบบอุ๋งอิ๋งมาตลอดเลยในช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นวิมองว่าเป็นอะไรที่แบบฉีกแนวจากศิลปินคนอื่นมากๆอย่างที่บอกว่าคนขายตั๋วเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเป็นพนักงานถูกไหมคะทุกคนของผู้จัดอะไรต่างๆแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมายืนขายตั๋วเพราะว่าเหมือนกับอยากจะช่วยผู้จัดให้คนเนี่ยเข้ามาชมกันเยอะๆนะทุกคนเข้ามาชมกันเยอะๆคือน้องเนี่ยครับทุกคนไม่ได้นึกถึงเฉพาะตัวเองไม่ได้นึกถึงเฉพาะวงแต่น้องนึกถึงผู้จัดนึกถึงเจ้าภาพต่างๆด้วยก็เลยมีการมาขายตั๋วด้านหน้าเวทีนี่คือความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆครับทุกคนก็ถือว่าเป็นศิลปินที่เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนอย่างเช่นการชำระภาษีแบบนี้ครับเราจะได้เห็นว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบนำพาคนอื่นทำตลอดเวลาเลยจนพี่อิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยจึงต้องไปจ่ายภาษีตามน้องเพราะว่าเราก็ต้องทำตามหน้าที่คนไทยถูกไหมครับน้องก็เป็นต้นแบบให้กับใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทุกวันนี้เราจะได้เห็นนะครับว่าเด็กๆศิลปินรุ่นใหม่กล้าที่จะออกมาแสดงออกมากยิ่งขึ้นกล้าที่จะมาร้องเพลงเปิดหมวกมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลนั่นเองครับทุกคนก็คงจะได้เห็นไปแล้วมีน้อง2คนเนาะที่มาจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมครับมาร้องบนเวทีครับทุกคนโดยมีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านร้องเพลงของอุ๋งอิ๋งได้ทุกเพลงเพราะว่าเขามีศิลปินคนนี้อยู่ในดวงใจแล้วก็เป็นคนที่ นำพาให้เขาเนี่ยกล้าแสดงออกในทุกๆวันกล้าที่จะหาเลี้ยงดูครอบครัวตั้งแต่เด็กนั่นเองครับทุกคนนี่คือเอกลักษณ์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมน้องถึงมีแฟนคลับทุกเพศทุกวัยแล้วก็อยู่ในทั่วทุกมุมโลกจริงๆนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่มีสตอรี่เรื่องราวดีกตัญญูกตเวทีครับมุ่งมั่นทำตามความฝันของตัวเองและน้องก็เคยพูดเอาไว้กับน้องๆทุกคนว่าอย่ากักความฝันของตัวเองครับใส่ให้สุดแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับแน่นอนครับทุกคนทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานบ้านรถต่างๆก็มีหมดแล้วครับทุกคนเป็นต้นแบบให้คนได้เป็นอย่างดีเลยและทุกวันนี้ FC แฟนคลับก็ยังให้การสนับสนุนเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดีไม่แผ่วลงเลยแม้ว่าจะมีการเปิดโหวตอะไรต่างๆผ่านไปแล้วกี่ปีกี่ปีทุกคนก็ยังเข้าไปโหวตให้กับน้องเนี่ยได้รับรางวัลกันขึ้นมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นมีอะไรที่เข้ามานะครับทุกคนเปิดโหวตทุกคนก็เข้าไปโหวตตามกำลังของตัวเองนั่นก็แล้วกันครับทุกคนแต่ว่าด้วยแฟนคลับของน้องที่มีกันเยอะแยะมากมายทั่วประเทศจริงๆครับทุกคนก็เลยทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกลายเป็นติดทุกๆโพลที่มีการเปิดโหวตนั่นเองครับถึงแม้จะได้อันดับ1อันดับ2เชื่อว่า FC แฟนคลับก็ภูมิใจในตัวน้องเพราะว่าจริงๆแล้วบางคนคือ FC แฟนคลับน้องอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มเนาะอยู่ในแบบบางคนก็ไปเจอโหวตนั้นโหวตนี้บ้างก็เข้าไปโหวตให้กับน้องถ้าไม่เจอก็แล้วกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าแฟนคลับน้องอยู่ในทุกๆพื้นที่จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝาก FC แฟนคลับทุกคนด้วยกันแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยและวันนี้เป็นข่าวอีกแล้วขอบคุณคลิปวิดีโอจากทางด้านคนลูกทุ่งพี่ท็อปสราวุธครับทุกคนที่ได้มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
อีกหนึ่งในศิลปินที่ยืนหนึ่งในทุกโพลจริงๆครับล่าสุดนี้ทางเพจดังอย่างหมอลำสตอรี่นะครับได้ทำโพลเกี่ยวกับเรื่องของในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้อยากจะปะแป้งศิลปินหมอลำคนไหนมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งยืนหนึ่งยังคงเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอันดับ 2ตามมาด้วยแอนอรดีและอันดับ3ตามมาด้วยบอยสิริชัยนะครับนี่คือผลโหวตจากเมื่อวันที่
นี่
9 เมษายนที่ผ่านมายังไม่จบสิ้นนะครับเดี๋ยวต้องรอต่อไปแต่มีโอกาสที่จะยืนหนึ่งแน่ๆนะครับส่วนในเรื่องราวของการโหวต Popular Vote นะครับลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาลูกทุ่งหมอลำในปีนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังมีคะแนนโหวตสูงสุดอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่ายังไม่ติดโหวตก็ตามแต่ว่าเทรนด์เนี่ยของการมาแรงเนี่ยครับก็ถือได้ว่ามาแรงจริงๆนะครับในขณะที่คู่แข่งก็มีทั้งน้องไรอันนะครับแล้วก็รวมทั้งนุกธนดลน้องคอปเตอร์วงศิลป์นะครับแล้วก็รวมทั้งยูริจากโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับแต่นี่คือคะแนนที่ไล่ เรียงกันลงมาแต่ว่ายืนหนึ่งวันนี้ตรงนี้ทั้งสองโพลสองสำนักยังตกเป็นที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง